ตอนเช้าๆที่นี่หนาวมากนะครับ แต่เราก็ยอมตื่นมาเพื่อจะมาเดิน Miyagawa Morning Market นะ เพราะเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของ Takayama ตอนเดินข้ามสะพานเนี่ยยังเห็นหมอกอยู่เลย อากาศดีนะครับ บรรยากาศสวยมาก แต่เห็นนักท่องเที่ยวหลายคนที่เสื้อหนาไม่พอเนี่ยทรมานพอสมควรเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้มันหนาวนานกว่าปกติด้วยลานินญาหรือเปล่านะ ก็เลยเตรียมชุดกันยากหน่อย เรามาถึงตลาดตอน 8 โมงเช้านะครับ บางร้านเพิ่งจะมาตั้งเอง ก็เลยยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ แต่ก็มีหลายร้านที่พร้อมขายแล้ว มีของชำร่วย พวงกุญแจ สร้อยคอ ไม้แกะสลักที่เขาบอกเป็นของขึ้นชื่อ แต่จุดประสงค์หลักที่เรามาชัดเจนมากครับ คือมากิน
นี่มันซาลาเปา
เริ่มจากพุดดิ้งเจ้าดังนะครับ ที่ทุกคนบอกว่าให้มาลอง คุณลุงคงเจอคนไทยเยอะครับ อัธยาศัยดี มีสวัสดีใส่ด้วยนะ หน้าร้านมีวางป้ายรางวัลโชว์ เขามีพุดดิ้ง2แบบครับ มีแบบร้อนกับแบบเย็น
ขอบคุณครับ thank you
อากาศหนาวขนาดนี้ ร้อนสิครับ ไม่ต้องคิดเลย ซื้อแล้วมีม้านั่งเล็กๆให้นั่งกินด้วย สะดวกดี อร่อยครับ ถือว่าควรโดน เดินต่อไปอีกหน่อยก็จะเจอร้านขายมิโซะของขึ้นชื่อ แล้วก็เป็นของพื้นฐานที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปทำอาหาร
ด้านขวานะ
เอาไปต่อยอดทั้งของคาวของหวานมากมาย น้องกล้วยไม้ผู้ชอบซุปดีๆเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยก็อดใจไม่ไหวนะครับ แวะไปชิมหน่อย สุดท้ายได้กลับบ้านมาด้วยเลยหลายห่อ ในร้านเขามีมิโซะหลายแบบมากเลยนะครับ แล้วก็แพ็กเกจดี ตั้งใจทำไว้ขายนักท่องเที่ยวที่เอาไว้เดินทางกลับต่างประเทศได้เลยใกล้ๆกันมีร้านขายมันหวานญี่ปุ่นด้วย อร่อยนะครับแต่ผมว่ามันเย็นไปหน่อยถ้าเกิดมันร้อนกว่านี้ก็คงจะดีกว่า
เฮ้ยมันละลายเลยเนาะ
เดินต่อจนใกล้จะสุดทางเจอร้านโอนิกิริ ส่วนตัวต้องยอมรับว่าตั้ง expectation ไว้สูงมาก เพราะว่าก่อนไปญี่ปุ่นคืออยากไปกินข้าวปั้นดีๆครับ ร้านนี้เหมือนมีคุณป้าเขาทำคนเดียวนะครับ เราสั่งเป็นเซตที่มีซุปเนื้อกับข้าวปั้น2ชนิด กลายเป็นว่าข้าวปั้นเฉยๆนะ แต่ซุปอร่อยมาก โดยรวมก็ถือว่าเป็นมื้อเบาๆที่ราคาไม่แรงแล้วก็อร่อยพอสมควรเลยครับ หลังจากที่กินเสร็จหันหน้ามาอีกที เฮ้ยคนมาเริ่มต่อคิวกันยาวเลย ถือว่าเราจังหวะดีใช่ย่อยนะครับ ยังมีเหมือนเป็นร้านขายขนมไข่ทามาเทนนะ คือเห็นคนกินเยอะแล้วราคาไม่แพง ก็เลยลองซื้อสักชิ้นหนึ่ง กัดไปหนึ่งคำต้องตะโกนเลยครับว่าหวาน
โอ้
คือเราซื้อแบบไม่รู้ด้วยแหละ ก็เลยคิดว่ามันเป็นแบบไข่ม้วนอะนึกว่าเป็นของคาว แต่พอกัดไปแล้วรู้สึกถึงน้ำตาลที่ซาบซ่าไปทั่วปาก ก็ถือว่าอร่อยดีนะ แต่เราอาจจะแก่แล้วอ่ะ กินหวานน้อยนะครับ ผมชอบบรรยากาศตอนเช้าที่นี่นะครับ เดินไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆเลียบแม่น้ำ เจอสะพานแดงที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน ตอนเช้าๆเนี่ยไม่ค่อยมีคนนะ ไม่ต้องแย่งมุมกันสักเท่าไหร่ ถือว่าดี ขอตัดภาพมาอีกวันหนึ่ง คือสาเหตุที่เรามาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เพราะว่าอยากมากินกาแฟร้านนี้เลยครับ วันแรกที่เรามาเนี่ยร้านมันปิด เพราะฉะนั้นเช็ควันที่จะมาดีๆนะครับ เวลามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละร้านเขาปิดไม่เหมือนกัน บางทีอาจจะพลาดร้านเด็ดที่เราอยากมาลองได้ มาวันนี้อากาศดีหน่อยเลยครับ มีแดดอุ่นขึ้น ตอนมาถึงคนต่อคิวยาวแล้ว แล้วก็มีมาเรื่อยๆเลย นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้น ยืนรอประมาณ 15 นาทีได้นะครับ เพราะว่าเขาค่อยๆทำทีละแก้ว สาเหตุที่ร้านนี้ดังเลยคือแก้วคุกกี้ที่กินได้นี่แหละครับ เขามีให้เลือกแบบเอสเปรสโซ่แบบเข้มๆเป็นช็อตเลยนะ กับแบบคาปูชิโน่ที่ใส่นมแล้วก็ทำลาเต้อาร์ต แน่นอนว่าเหยื่อการตลาดอย่างเราก็ต้องลองทั้งสองแบบนะครับสำหรับลาเต้อาร์ตเท่าที่เห็นเหมือนมีหลายลายนะ มีลายน้องหมาลายน้องแมว แล้วของเราไม่แน่ใจเหมือนจะเป็นลายจิ้งจอกหรือเปล่า พอได้ปุ๊บก็ถือมานั่งกินข้างๆร้าน กาแฟหอมมากนะครับ นัว เข้ม จิบกลางแดดอ่อนๆ ลมเย็นๆ ดูวิวแม่น้ำไปด้วย โอ้โห ถือเป็นการเริ่มต้นวันที่perfect เลยอะระหว่างที่นั่งได้ยินเขาพูดเตือนลูกค้าเรื่อยๆด้วยนะว่าอย่าจับที่หูแก้ว มันคงแตกกาแฟคงร่วงบ่อยแหละครับ กินไปครึ่งแก้วเขาบอกให้เอากลับไปหาเขาด้วย เพราะว่าเขาจะใส่วิปครีมให้ เออผมว่าอันนี้เจ๋งนะ มันมีกิมมิกอะแล้วทำให้เราเหมือนรู้สึกได้ของแถมด้วย
เข้าไปแล้ว คนนี้มีวิปครีม
งับเข้าไปแล้ว พอเอามาจิบอีกทีอร่อยเลยครับ เข้ากันมาก กาแฟร้อนๆ วิปครีมเย็นๆ กินกับแก้วคุกกี้กรอบๆ เคลือบน้ำตาลด้านใน มันทำให้มีรสหวานอ่อนๆ ผสมมาด้วย สมแล้วที่คน hype กันนะครับ แนะนำเลยว่าใครที่มาตลาดเช้าต้องมาลองครับ
สุกี้สุกี้สุกี้